สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nadia Channel ในช่วงของ Nadia Run ค่ะ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมคะว่าการวิ่งโซนสองเนี่ยคืออะไร หลายๆท่านก็อาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างแล้วนะคะว่าวิ่งโซนสอง วิ่งโซนสอง ซึ่งหลายๆคนก็พูดกันนะคะ แต่ทราบกันหรือไม่คะว่าการวิ่งโซนสองแท้จริงนั้นเป็นอย่างไร และมันมีประโยชน์อย่างไรต่อร่างกายของเราค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะเรามาหาคำตอบในเรื่องนี้กันค่ะ ก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักเกี่ยวกับโซนวิ่งกันนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ช่องนาเดียนะคะ เพื่อติดตามความรู้ดีๆที่เดียเอามาฝากกันด้วยค่ะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นเราก็มาเข้าเรื่องกันดีกว่าเนาะ ก่อนอื่นเลยนะคะที่จะพาทุกคนนะคะไปทำความรู้จักกับเจ้า heart rate zone ค่ะ heart rate zone นะคะก็คือการแบ่งระดับของการเต้นของหัวใจนะคะ เพื่อให้เราเนี่ยทราบว่าร่างกายของเราเนี่ยกำลังทำงานอยู่ในระดับไหน เรากำลังออกกำลังกายที่หนักเกินไปหรือเปล่า ถึงจุดที่เราควรจะลดระดับความเข้มหรือควรหยุดพักหรือเปล่า ซึ่งสามารถนำไปใช้ในเรื่องของการวางแผนการออกกำลังกายได้นะคะ แล้วก็ช่วยให้ผลการฝึกซ้อมของเราเนี่ยเป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ได้ด้วยค่ะ ซึ่งโซนการเต้นของหัวใจเนี่ยเราจะแบ่งออกเป็น ห้า โซนด้วยกันค่ะ แต่ละโซนเนี่ยมันก็จะมีความหนักความเบาเนี่ยแตกต่างกันออกไป แถมยังมีประโยชน์ที่แตกต่างกันออกไปอีกด้วยค่ะ ซึ่งเราสามารถหาโซนการเต้นของหัวใจของเราเองเนี่ยด้วยการหา max heart rate ของเราหรือว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเราค่ะ ถ้าอย่างนั้นนะคะก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูวิธีการหาอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของแต่ละคนกันดีกว่านะคะว่าเราจะมีสูตรการหาเนี่ยอย่างไรนะคะ max heart rate แต่ละคนเนี่ยจะมีค่าไม่เท่ากันนั่นเองนะคะ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่เป็นนักวิ่งอยู่แล้วนะคะ ก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ สูตรสำหรับการวิ่งนะคะ max heart rate ของผู้ชายเนี่ยจะเท่ากับ สองร้อยสิบสี่ นะคะ ลบด้วยอายุแล้วคูณด้วย ศูนย์จุดแปด ค่ะ max heart rate ของผู้หญิงนะคะจะเท่ากับ สองร้อยเก้า นะคะ ลบด้วยอายุคูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ค่ะ ตัวอย่างนะคะ เดียเนี่ยเป็นเพศหญิงเนาะ สูตรคำนวณก็คือเอา สองร้อยเก้า นะคะ ลบกับอายุของเดียก็คือ สามสิบหก ค่ะ แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะได้ max heart rate ออกมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสามจุดแปด บี พี เอ็ม นะคะ คำว่า บี พี เอ็ม เนี่ยเป็นหน่วยที่เราใช้วัดอัตราการเต้นของหัวใจนะคะ ก็คือ beat per minute นั่นเองค่ะ หลังจากที่เราได้ max heart rate ของตัวเองกันมาแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาดูในเรื่องของโซนการวิ่งในแต่ละโซนนะคะ ที่บอกว่า ห้า โซนเนี่ยเราจะคำนวณยังไงนะคะ เพื่อให้ออกมาเป็นโซนการวิ่งแต่ละโซนได้นะคะ ซึ่งถ้าเกิดใครที่มีนาฬิกา Smart Watch นะคะ ก็จะง่ายมากเลยนะคะ ก็แค่ทุกคนเข้าไปในแอปพลิเคชันของเขานะคะ แล้วก็ไปตั้งค่าในเรื่องของโซนหัวใจหรือว่า heart rate zone นั่นเองค่ะ โดยการใส่ max heart rate ที่เราคำนวณได้เมื่อกี้นะคะ เข้าไป นาฬิกาหรือแอปพลิเคชันนะคะ ก็จะคำนวณออกมาให้เลยนะคะ ว่าโซนที่หนึ่งของเราเนี่ยอัตราการเต้นของหัวใจจะอยู่ที่ระหว่างเท่าไหร่ โซนที่สองเท่าไหร่ สามเท่าไหร่ สี่เท่าไหร่ และห้าเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูแต่ละโซนกันนะคะ ว่ามันมีความสำคัญยังไงนะคะ เกี่ยวกับการพัฒนาการวิ่งของเราค่ะ มาดูที่โซนแรกกันก่อนนะคะ โซนที่หนึ่งเนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของ max heart rate ของเรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับถ้าเราวิ่งหรือว่าออกกำลังกายในโซนนี้นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการปรับร่างกายในช่วง warm up cool down แล้วก็การฟื้นตัวนั่นเองค่ะ ความรู้สึกที่เราออกกำลังกายในช่วงนี้ก็จะแบบสบายๆนะคะไม่เหนื่อยเลยนะคะคำแนะนำสำหรับช่วงนี้นะคะ ก็คือให้ใช้ในช่วง cool down หรือว่า recovery นั่นเองค่ะ ต่อไปโซนสองนะคะ ที่เราจะมาพูดถึงในวันนี้ แต่ว่าเดี๋ยวเราค่อยลงรายละเอียดลึกกันเนาะเรามาดูก่อนว่าลักษณะมันก็คือการที่เรามี heart rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max heart rate หรือว่าอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับก็คือจะช่วยให้ร่างกายของเราเนี่ยแข็งแรง ฟื้นตัวนะคะ แล้วก็เพิ่มการเผาผลาญนะคะ ความรู้สึกในการออกกำลังกายแบบนี้ก็คือจะรู้สึกแบบง่ายๆ สบายๆนะคะ ไม่หนักมากเกินไป ถ้าวิ่งเนี่ยก็คือยังสามารถที่จะพูดคุยเป็นประโยคได้เลยนะคะคำแนะนำที่ใช้ในการฝึกโซนสองก็คือเราจะมักจะใช้ซ้อมฝึกเป็นเวลานานนะคะ ในช่วงที่แบบเริ่มฝึกขั้นพื้นฐานเนาะแล้วก็สำหรับการฟื้นฟูร่างกายหลังจากที่เราไปแข่งขันมาอย่างหนักแล้วนะคะ ก็จะใช้โซนสองในการ recovery ร่างกายนั่นเองค่ะ มาดูที่ heart rate โซนที่สามนะคะ มันจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดของเรานั่นเองค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับจากการออกกำลังกายในโซนนี้นะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการเพิ่มความเร็วในการฝึกค่ะ แล้วก็ปรับปรุงประสิทธิภาพในการออกกำลังกายค่ะ ความรู้สึกในการออกกำลังกายในช่วงนี้ก็จะหายใจเร็วขึ้นกว่าโซนที่สองนะคะ แต่ว่ายังพอสามารถที่จะควบคุมได้นะคะ ไม่ได้เหนื่อยเกินไป แล้วก็ไม่ได้แบบสบายเกินไปนะคะคำแนะนำนะคะที่จะใช้ในการออกกำลังกายในโซนสามเนี่ยก็คือสำหรับนักกีฬาที่ฝึกซ้อมสำหรับการลงแข่งหรือว่าต้องการเพิ่มประสิทธิภาพค่ะ ต่อไปในโซนที่สี่นะคะ heart rate ของเราจะอยู่ที่ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหัวใจการเต้นสูงสุดของเราค่ะ ประโยชน์ที่จะได้รับก็คือจะเพิ่มความสามารถในเรื่องของความอึดความอดทนมากขึ้นนะคะ ความรู้สึกในการออกกำลังกายในโซนนี้ก็คือกล้ามเนื้อเราจะเมื่อยล้าขึ้นนะคะ แล้วก็หายใจหนักขึ้นนั่นเองค่ะ จะใช้สำหรับนักกีฬาที่มีประสบการณ์นะคะ เพื่อใช้ในการซ้อมตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็ใช้ในช่วงของก่อนการแข่งขันนั่นเองค่ะ ส่วนโซนสุดท้ายนะคะ คือโซนที่ห้าเนี่ย อัตราการเต้นของหัวใจของเราจะอยู่ที่ประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ของอัตราการเต้นของหัวใจสูงสุดของเราค่ะ ประโยชน์ที่ได้ก็คือจะเป็นการเพิ่มความเร็วขั้นสูงสุด หรือก็คือเพิ่มสมรรถภาพทางด้านการวิ่งของเรานั่นเองค่ะ ความรู้สึกของเราก็คือจะเหนื่อยมากๆเลยนะคะ หายใจแทบจะไม่ทันเอาง่ายๆ ก็คือกล้ามเนื้อก็จะหมดแรงง่ายนะคะ อันนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่มีการฝึกพื้นฐานมาบ้างแล้วนะคะ แล้วก็ต้องการฝึกในลักษณะที่เพิ่มประสิทธิภาพให้กับการวิ่งของเรานั่นเองค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่บอกนะคะ วันนี้เดียก็จะมาโฟกัสในส่วนของโซนที่สองกันนะคะ ว่ามันคืออะไร พอเพื่อนๆรู้จักโซนอัตราการเต้นของหัวใจกันไปแล้วเนี่ย การพูดว่าโซนที่สองก็คือการที่เราออกกำลังกายหรือวิ่งให้โซนหัวใจของเราเนี่ยอยู่ที่ระดับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของอัตราการเต้นหัวใจสูงสุดหรือ max heart rate ของเรานั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการคำนวณดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆเนาะ ตัวอย่างนะคะ ถ้าเกิด max heart rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ บี พี เอ็ม นะคะ และเราต้องการทราบว่าต้องวิ่งด้วยอัตราการเต้นของหัวใจเท่าไหร่นะคะ ถึงจะอยู่โซนสอง ซึ่งโซนสองอย่างที่บอกไปนะคะ ก็คือจะมีค่า heart rate อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ วิธีคิดก็คือให้เอา max heart rate ของเรานะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เนี่ยคูณด้วย หกสิบ ค่ะ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสิบ บี พี เอ็ม นะคะ แล้วก็เอา หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ หรือว่า max heart rate ของเราเนี่ยคูณกับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บี พี เอ็ม ค่ะ ดังนั้นนะคะ การวิ่งให้อยู่ในโซนสองของเดียเองเนี่ย คือจะต้องมีอัตราการเต้นของหัวใจอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บี พี เอ็ม นะคะ หรือครั้งต่อนาทีนั่นเองค่ะ ถ้าเราสังเกตจากความเหนื่อยก็คือไม่เหนื่อยเลยนะคะ เวลาเราวิ่งไปเนี่ยเราสามารถที่จะพูดเป็นประโยคประโยคได้เลยนะคะ หรือแม้แต่สามารถที่จะร้องเพลงเป็นเพลงออกมาได้เลยนะคะ ในขณะที่เราวิ่งโซนสองอยู่ และลักษณะการวิ่งนะคะ ก็คือมีการวิ่งแบบไม่ได้ยกขาสูงมากนะคะ ก็คือระดับการก้าวเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบเหมือนค่อยๆก้าวก้าวไม่ยาวมาก แล้วก็การงอเข่าก็คืองอไม่เยอะนะคะ งอนิดเดียวยกขึ้นมานิดเดียว ส่วนมือนะคะก็คือทำมือเหมือนที่เราวิ่งตามปกติเลย จริงๆ อันเนี้ยมันก็คือจะคล้ายๆกับการเดิน แต่มันไม่ใช่การเดิน มันคือการที่เราทำท่าวิ่ง แต่วิ่งแบบเบาๆ เบามากๆอะค่ะ ทำให้ความรู้สึกการเหนื่อยของเราหรืออัตราการเต้นของหัวใจของเราเนี่ยมันอยู่ในระดับที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ max heart rate ของเรา ก็คือการวิ่งโซนสองนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในเรื่องของประโยชน์ของการวิ่งโซนสองกันบ้างนะคะ หลายๆคนก็งงว่าวิ่งช้าขนาดนี้นะคะ จะวิ่งกันไปทำไมนะคะ คือปกติเนี่ยถ้าเกิดเรียกว่าวิ่งแล้วเนี่ยมันก็ควรจะวิ่งเร็วหน่อยถูกไหมคะ แต่เรามีการวิ่งโซนสองไปเพื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ การวิ่งโซนสองเนี่ยช่วยในเรื่องของการเผาผลาญพลังงานให้กับร่างกายของเราค่ะ ก็คือเผาผลาญไขมันได้ดีมากๆเลยนะคะ เหมาะสำหรับคนที่กำลังลดน้ำหนักหรือว่าลดไขมันในร่างกายนะคะ การวิ่งโซนสองจะเป็นการช่วยตรงนี้ได้มากๆเลยค่ะ ข้อที่สองนะคะ การวิ่งโซนสองเนี่ยทำให้ระบบนะคะ หายใจระบบปอดและหัวใจของเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นค่ะ ข้อที่สามนะคะ สามารถเพิ่มความอึดความอดทนหรือว่า endurance ให้เราได้นะคะ ข้อแนะนำนะคะที่เขาบอกว่าถ้าจะวิ่งโซนสองแล้วเพื่อเพิ่มความอึดเนี่ยเราควรจะวิ่งต่อเนื่องกันนานเกิน สี่สิบ นาทีนะคะ ก็จะสามารถช่วยในเรื่องของการเพิ่มความอึดได้ การเพิ่มความอึดในการวิ่งโซนสองมันก็เกิดมาจากการที่กล้ามเนื้อของเราอะค่ะพัฒนาขึ้นมา มันจะมีกล้ามเนื้อที่เป็นแบบกล้ามเนื้อใหญ่กับกล้ามเนื้อน้อยเนาะ ทีนี้การวิ่งโซนสองคือมันจะใช้กล้ามเนื้อแบบตัวเล็กๆอะค่ะที่มันอยู่ในร่างกายของเราเนี่ยให้แข็งแรงขึ้นนะคะ ตัวนี้มันจะเพิ่มในเรื่องของความอึดในเรื่องของการวิ่งได้ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ ช่วยเพิ่มจำนวนไมโทคอนเดรียที่เป็นแหล่งพลังงานในเซลล์ของเราได้ค่ะ ทำให้ร่างกายของเรานะคะเป็นแหล่งเผาผลาญพลังงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ และข้อสุดท้ายนะคะ เราวิ่งโซนสองกันไปก็เพื่อที่จะช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายหรือกล้ามเนื้อต่างๆที่มันเหนื่อยล้ามาจากการแข่งขันนะคะ ก็คือเอามาฝึกซ้อมในวัน Recovery Day นั่นเองค่ะ การวิ่งโซนสองนะคะ จริงๆแล้วดูจะเหมือนว่าจะง่ายนะคะ แต่เดียวว่ายากพอสมควรเลยนะคะ ตอนที่เดียวฝึกซ้อมในเรื่องของโซนสองใหม่ๆเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะทำได้ยาก แล้วก็รู้สึกอึดอัดพอสมควรค่ะ เพราะว่ามันจะต้องวิ่งช้ากว่าปกติเนาะ คือลักษณะมันเร็วกว่าการเดิน แต่ว่ามันก็ช้ากว่าการวิ่งปกตินั่นเองค่ะ มันจะอยู่กึ่งกลาง เพราะฉะนั้นใครที่กำลังฝึกในเรื่องของการวิ่งโซนสองเนี่ยจะต้องมีสมาธิกับตัวเองมากๆนะคะ รวมถึงมีสติในขณะวิ่งด้วยค่ะ เพื่อที่จะทำให้เราเนี่ยไม่ไหลหรือวิ่งเร็วเกินกว่าโซนสองนั่นเองค่ะ การมีนาฬิกาในการควบคุมก็ช่วยได้นะคะ คือเราสามารถเซตนาฬิกาเนี่ยให้อยู่ในช่วงของหัวใจ heart rate zone สอง ได้ คือถ้าเกิดมันต่ำกว่าโซนสอง นาฬิกาก็จะมีการเตือนนะคะ หรือว่าถ้ามันมากกว่าโซนสองปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีการเตือนเช่นเดียวกันค่ะ สามารถที่จะทำให้เราควบคุมการวิ่งโดยที่เราไม่ต้องพลิกนาฬิกาบ่อยๆนะคะ ก็คือนาฬิกาจะทำการเตือนให้โดยอัตโนมัติค่ะ เมื่อเรามีการตั้งค่านะคะ นอกจากการวิ่งโซนสองเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการฝึกร่างกายของเราเนี่ยให้อดทนแล้วก็แข็งแรงมากขึ้นแล้วนะคะ มันยังช่วยพัฒนาในเรื่องของจิตใจมากขึ้นได้ด้วยค่ะ เพราะอย่างที่เดียบอกนะคะ ว่าเราจะต้องมีสมาธิแล้วก็สติกับมันมากๆ มันเหมือนเป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ เดียเชื่อนะคะว่าหากเราต้องการพัฒนาในเรื่องของการวิ่งจริงแล้วเนี่ยเราไม่จำเป็นที่จะต้องวิ่งเร็วเสมอไปนะคะ เราควรที่จะมีการวิ่งช้าสลับเร็วนะคะ ตามการฝึกซ้อมของเราเนาะเพื่อเป็นการพัฒนาร่างกายของเราเนี่ยไม่ให้คุ้นชินกับสิ่งเดิมๆนะคะ แล้วก็พัฒนาประสิทธิภาพในเรื่องของการวิ่งของเราได้ดียิ่งขึ้นค่ะเอาละค่ะวันนี้นะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆน่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เดียด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้เดียขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย